ในสมัยพุทธกาลที่กรุงสาวัตถี มีคนเลี้ยงโคของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อนันทะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก แต่หลบหลีกราชภัยมาทำงานเลี้ยงโค วันหนึ่งได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทูลนิมนต์พระองค์ไปที่บ้าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรอให้ญาณของเขาแก่กล้าก่อน จึงยังไม่เสด็จไป ต่อมาเมื่อทรงทราบว่าเขามีญาณแก่กล้าแล้ว พระองค์จึงเสด็จไปพร้อมพระภิกษุสงฆ์ นายนันทะได้ถวายสังฆทานเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม นายนันทะตั้งใจฟังธรรม ปล่อยจิตไปตามกระแสพระธรรมเทศนา จิตของเขาสงบนิ่งไปตามลำดับ เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจบ เขาก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แล้วเดินไปส่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ระหว่างที่เขาเดินกลับบ้าน กรรมเก่าตามทัน มีนายพรานคนหนึ่งแทงเขาตาย พระภิกษุปุถุชนกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นายโคบาลชื่อนันทะ ถวายมหาทานแล้ว ตามส่งเสด็จแล้วกลับไป ถูกนายพรานฆ่าตายเสียแล้ว เขาตายเพราะพระองค์เสด็จมาที่นี้ ถ้าพระองค์ไม่ได้เสด็จมา เขาจะไม่ตาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรามาก็ตาม มิได้มาก็ตาม การพ้นจากความตายของนายนันทะนั้นไม่มี ข้อคิดและแหล่งอ้างอิง หนึ่ง การที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรอให้ญาณของนายนันทะแก่กล้าก่อน เปรียบเหมือนกับรอให้ต้นไม้พร้อมที่จะออกผล เช่น เมื่อเกษตรกรปลูกต้นมะม่วง เขาจะใส่ปุ๋ย รดน้ำ พรวนดิน แล้วต้นมะม่วงก็จะเจริญเติบโต ผ่านไปสามปี ห้าปี มะม่วงนั้นก็จะพร้อมออกผล สิ่งที่เกษตรกรทำได้คือ การดูแลเอาใจใส่ต้นม่วงให้ดี หมั่นใส่ปุ๋ย รดน้ำ พรวนดิน ถอนวัชพืชเรื่อยไป เมื่อถึงเวลา ต้นมะม่วงนั้นก็จะผลิดอกออกผลเอง สอง การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน สิ่งที่เราทำได้คือ ตั้งใจสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีล นั่งสมาธิเรื่อยไป ในเรื่องการนั่งสมาธินั้น จะต้องทำให้ถูกวิธี ต่อเนื่อง ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ญาณของเราก็จะแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาเราก็จะได้บรรลุธรรมเช่นกัน สาม บุญส่วนบุญ บาปส่วนบาป แม้นนายนันทะได้ทำบุญใหญ่ และได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่เมื่อบาปที่เคยทำไว้ตามมาทัน ก็ไม่อาจหนีพ้น แต่การที่เขาได้บรรลุธรรมแล้ว ก็จะมีสุคติเป็นที่ไป หากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้เสด็จมา เขาก็จะไม่ได้ทำบุญ ไม่ได้บรรลุธรรม อาจจะตายด้วยจิตเศร้าหมอง และจะมีทุคติเป็นที่ไป
แหล่งอ้างอิงพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปล ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่ม สี่สิบ หน้า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ สุดท้ายนี้ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย และกุศลกรรมทั้งหลายที่ท่านได้สั่งสมไว้ จงเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของทุกท่าน ให้พบแต่ความสงบร่มเย็น เจริญในธรรม และถึงพร้อมด้วยปัญญาและความสุขโดยธรรมเถิด สาธุ